คลิปนี้มหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า ทำคลิปคำทำนายนิสัยตัวตนตามดวงวันที่เกิด ซึ่งเป็นศาสตร์ตำราโบราณที่ค่อนข้างแม่นมากๆ ว่าคุณนั้นมีลักษณะเด่นอย่างไร รวมทั้งเคล็ดลับ การงาน การเงิน และด้านความรัก หากเพื่อนๆอยากรู้นิสัยที่แท้จริงตามดวงวันที่เกิดของตัวเอง หรือคนที่แอบชอบ คลิปนี้เรามีคำตอบให้แล้วค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คนที่เกิดวันนี้เป็นคนง่ายๆ สบายๆ แต่เป็นคนสองพฤติกรรมสองอารมณ์อยู่ในตัวเอง ภายนอกเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน เข้ากับสังคมได้ทุกระดับ คุณมีเพื่อนฝูงมากมาย เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์รอบๆข้างได้เป็นอย่างดี เก็บรายละเอียดคนรอบข้าง หรืองานที่ทำก็ละเอียดรอบคอบ คุณมีพรสวรรค์ในทางโน้มน้าวคนเก่ง ดูอ่อนหวานแสนดี แต่ข้างในคุณเป็นคนแข็งกร้าว เป็นการซ่อนบุคลิกภาพของตัวเองได้อย่างแนบเนียน การแสดงออกภายนอก มักจะอำพรางความรู้สึกที่แท้จริงไม่ให้ใครเห็น ความอ่อนหวานนุ่มนวล แต่เมื่อถึงคราวที่ต้องใช้ความเด็ดขาดขึ้นมาแล้วก็ คุณก็จะไม่ยอมใครง่ายๆเลยเชียว อาชีพ คุณเหมาะกับการทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ ค่อยๆโตมากกว่า หรือไม่ก็งานทางด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์ ไกด์ทัวร์งานด้านภาษาต่างประเทศก็ได้ค่ะ แต่คุณไม่เหมาะกับงานราชการ ความรักมักต้องเกิดจากความเป็นเพื่อนก่อนเสมอ มีคนมาชอบคุณเยอะแยะ เพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ หากแต่งงานแล้ว คนที่เกิดวันนี้จะทำงานมากกว่าดูแลครอบครัว การเงิน คุณเป็นคนมัธยัสถ์ดี ไม่ค่อยใช้เงิน เก็บเงินอยู่ และหาเงินคล่อง คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง แต่เงินก็จะหมดไปกับเรื่องส่วนตัวมากกว่าค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำให้ทำผม อย่าทำผมปิดหน้า ปิดใบหน้านะคะ ให้คุณทำผมเปิดเข้าไว้ เพื่อรับกระแสโชคค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง คราวนี้มาดูเลขสอง สองตัวกันบ้างนะคะ คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีบุคลิกซับซ้อน เหมือนมีสองคนในร่างเดียว คุณชอบเพ้อฝัน ชอบสร้างวิมานในอากาศ จินตนาการเพ้อฝันในสิ่งผิดๆ ซึ่งซ่อนเร้นความหลอกลวงไว้เบื้องหลัง คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง หรือเรียกว่าดื้อนั่นเอง ไม่ชอบย่ำเท้าอยู่กับที่ มักชอบสร้างความประหลาดใจกับคนรอบๆข้างเสมอ คุณชอบทำอะไรแปลกแหวกแนว ดูภายนอกเหมือนคนเข้มแข็ง แต่ภายในคุณเป็นคนลังเล ไม่มั่นคงกับความคิดสักเท่าไหร่ หาความแน่นอนไม่ค่อยได้ แต่จิตใจดี ค่อนข้างอ่อนไหว สิ่งที่ดีในตัวคุณก็คือ ความเสมอต้นเสมอปลาย และรักษากฎระเบียบ อาชีพ คุณเหมาะกับงานบันเทิง นักร้อง นักแสดง งานเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ และงานเขียน การเงิน คุณจะมีเงินเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาด แต่ก็ไม่มากพอกับความต้องการ คุณเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการเงินดี หาเงินเก่ง และทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ความรัก เป็นคนที่แคร์คนรอบๆข้าง เป็นคนรักครอบครัว ห่วงใยไปซะหมดทุกคน เรียกว่าให้ความสำคัญกับครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งทีเดียวค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงชะตา ด้านเมตตามหานิยมนะคะ แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าสีครีม สีเหลืองอ่อน สีเขียวอ่อน สีฟ้า ส่วนเครื่องประดับ แนะนำเป็นเครื่องเงินจะดีมากๆค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ถ้าเป็นผู้ชาย หมายเลขนี้จะได้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามได้ดี แต่มีอารมณ์รุนแรงในเรื่องของความรัก เรียกได้ว่าเป็นคนเจ้าชู้ที่หาตัวจับได้ยากทีเดียวค่ะ อาจมีผู้หญิงหลายๆคนได้ในเวลาเดียวกัน แต่เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักมากนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณพบเจอคนที่ถูกใจ คนรู้ใจ คุณก็จะทุ่มเทให้ แต่หากเป็นผู้หญิงจะดีกว่าตรงที่มีผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพล คอยให้การช่วยเหลือ ส่งผลให้ชีวิตประสบความสำเร็จ บางคนก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้ได้เหมือนกัน คุณมีเสน่ห์และมีคนชอบพอมาก เรียกได้ว่ามีแฟนเยอะก็ได้ค่ะ นิสัยทั่วไป คุณไม่ค่อยยอมแพ้ใคร มีทิฐิ ชอบเอาชนะในทุกเรื่อง หากลุ่มหลงอะไรแล้ว ก็ยากที่จะเปลี่ยนใจ เวลาดีก็ดีใจหาย แต่เวลาร้ายก็ร้ายเหลือเฟือเลยค่ะ อาชีพ คุณเหมาะกับการเป็นข้าราชการก็ได้ค่ะ ทหาร ตำรวจ ช่างเทคนิค วิศวกร ครู หรือพยาบาลก็ได้ค่ะ การเงิน คุณถือกำเนิดมาในเรือนทรัพย์ มีมากใช้มาก มีน้อยใช้น้อย ก็ยังดีค่ะที่รู้จักพอประมาณ ที่สำคัญคุณเป็นคนไม่ชอบเป็นหนี้ใคร ความรัก คุณเป็นคนรักคนง่าย เป็นคนตกหลุมรักคนง่าย รักง่าย แต่พอโกรธ เวลาจะตัดก็ตัดได้เลยเหมือนกันค่ะ จุดอ่อนของคุณก็คือความรักนี่แหละค่ะ เคล็ดลับ วันที่เหมาะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือติดต่องาน ควรเป็นวันพุธและวันศุกร์ ทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ให้โชคลาภกับคุณค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นเลขของความโชคดี มีเสน่ห์ ดึงดูดใจให้คนชอบพอรักใคร่ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา หรือผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา คุณเป็นคนสุภาพ โรแมนติก รักความยุติธรรม มารยาทเรียบร้อย มีน้ำใจต่อคนรอบๆข้าง พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยไม่หวังผลตอบแทน ช่วยได้ก็ช่วย แต่ข้อเสียก็คือ เวลามีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องของตัวเอง หรือคิดอะไร มักเก็บเงียบไม่ยอมปริปากบอกใคร มักได้รับการช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพล และคุณจะต้องได้รู้จักเกี่ยวพันกับคนในสังคมชั้นสูง และมีหน้าที่การงานใหญ่โต อาชีพ คุณเหมาะกับงานด้านศิลปะ หรือนักธุรกิจ นักวิจารณ์ หรืองานที่ต้องเดินทางท่องเที่ยว หรือแพทย์เฉพาะทาง การเงิน ไม่ลำบากเดือดร้อนเรื่องการเงิน คุณจะมีคนอุปถัมภ์ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด บั้นปลายชีวิตไม่ลำบากแน่นอนค่ะ ความรัก ดวงดีเหมือนเรื่องอื่นๆ เป็นดวงที่ใครเห็นใครก็รัก ดังนั้นจึงได้รับความรักจากใครๆมากมาย สรุปว่าคุณได้คู่ครองดีค่ะ สุขภาพ จะมีปัญหาเรื่องเดียวในชีวิตก็เรื่องสุขภาพนี่แหละค่ะ พอจะอ่อนแอเจ็บออดๆแอดแอด ภายนอกดูเหมือนแข็งแรง คุณต้องระวังเรื่องอาหารการกินและเรื่องผ่าตัดนะคะ เคล็ดลับ แต่ถ้าหากคุณห่วงเรื่องสุขภาพ ควรใช้เครื่องประดับอัญมณีที่เป็นนิลหรือหินสีดำค่ะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบห้า หมายเลข สองห้า บวกกันได้ เจ็ด ซึ่งเป็นดาวเสาร์ เป็นดาวทุกข์ อุปสรรค เป็นดาวปัญหาชีวิต ดังนั้นคนที่เกิดวันนี้จึงต้องอยู่กับปัญหาทุกรูปแบบ มีปัญหาเข้ามาในชีวิตให้ต้องแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นคนรักอิสระ เรียกว่ามีความคิดเป็นของตัวเอง มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ไม่ชอบทำตามแบบใคร มีอุดมการณ์สูง เป็นคนที่รักเพื่อนมาก จะให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆ มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ มีความคิดริเริ่มค่อนข้างรวดเร็ว พร้อมรับปัญหารอบด้านได้อย่างรอบคอบ อาชีพ คุณสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง ไม่เน้นถ้าสามารถทำได้ แต่ต้องบอกเลยว่าคุณไม่ควรเป็นเจ้าของกิจการเอง แต่หากอยากทำจริงๆ ทำเกี่ยวกับงานช่างทุกชนิด หรือทหารตำรวจก็ได้ค่ะ การเงิน มีไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย การเงินขึ้นขึ้นลงลง การเงินหมุนเวียนตลอด หาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นกันค่ะ ความรัก ดวงขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นความรักก็ขึ้นขึ้นลงลงเช่นกัน ความรักจะเสียหายก็เพราะความใจร้อนของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ สุขภาพ คุณไม่ค่อยป่วยเป็นอะไรมากนัก จะเป็นก็เนื่องจากความเครียดหรือความวิตกกังวล หรือเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ลำไส้ อาจเนื่องมาจากการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป มีดวงผ่าตัดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เคล็ดลับ เนื่องจากดวงนี้เป็นดวงชะตาขึ้นขึ้นลงลง จึงห้ามใช้สีแดงเกี่ยวกับรถ ให้เสริมดวงด้วยสีขาว สีฟ้า สีเขียวอ่อน เสริมเรื่องเมตตามหามงคลค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังจนจบคลิปนะคะ หากเพื่อนๆอยากฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วจะทำคอนเทนต์ที่เพื่อนๆอยากฟังมาให้ค่ะ และฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง มหาจักรพรรดิมันตรา แปดเก้า ไว้ด้วยนะคะ เราจะนำคลิปที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆแบบนี้ มาให้รับฟังกันสม่ำเสมอ ขอบคุณค่ะ